คุณเคยสงสัยไหม ทำไมบางคนแค่เดินเข้าไปในวัด ก็ทำให้คนรอบข้างรู้สึกเกรงขาม เหมือนมองทะลุจิตใจได้ มีคำเล่าขานว่า คนที่เคยเกิดเป็นพญานาค มักมีรัศมีที่ไม่เหมือนใคร ดวงตาคมลึก แววตาแดงสุกดังเปลวไฟ หรือขาวอมฟ้าดังจันทรา นิสัยเด็ดเดี่ยว กล้าหาญ รักความยุติธรรม แต่แฝงความลึกลับอยู่ในใจ บางคนมีความฝันซ้ำๆ ว่า ตนแหวกว่ายอยู่ในน้ำ หรือฝันเห็นถ้ำ วังน้ำ ลำน้ำใหญ่ที่ไม่เคยไป เชื่อกันว่า คือบุญเก่าแห่งการเคยเกิดเป็นนาคราช และยังคงติดตามคุ้มครองเขามาจนชาตินี้ หากคุณมีแววตาเช่นนั้น มีความฝันเช่นนั้น บางทีสายเลือดพญานาคอาจยังคงอยู่ในตัวคุณก็เป็นได้ ใครที่เคยฝันถึงพญานาค พิมพ์ สาธุ ใต้คลิปนี้